ใครที่มีเหรียญทองแดงแบบนี้นะครับผมเก่าๆแบบนี้นะสภาพแบบนี้นะครับ รับซื้อกันอยู่ที่ประมาณ 200,000 กว่าบาทเลยนะครับผม สำหรับเหรียญพระเศียรใหญ่นะครับ ที่เป็นเนื้อทองแดงที่ถูกผลิตในช่วงสมัยรัชกาลที่ 9 เหรียญนี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่มีอายุเก่าแก่มากพอสมควรนะครับผมดูสภาพเหรียญนะครับ เก่ากึกเลยนะครับผม สวัสดีนะเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปวิดีโอนี้กันด้วยนะครับ ก็ นะครับดูที่ด้านหน้าก่อน ด้านหน้าเนี่ยก็เป็นพระบรมรูปนะครับของในหลวงในรัชกาลที่ 9 นะครับ ก็เหรียญนี้นะครับอาจจะดูยากนิดๆหน่อยๆนะครับ เพราะว่าเป็นเหรียญโบราณนะครับที่มี สภาพเก่าแก่พอสมควรนะครับผม ซึ่ง ถ้าเพื่อนๆ FC ท่านใดที่มีนะครับ สามารถคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ผมได้เลยนะครับผม สำหรับเหรียญนี้เพื่อนๆดูกันที่ด้านหน้าแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ต้องดูกันที่ด้านหลังด้วย ด้านหลังนะครับ เป็นรวงข้าวแบบนี้นะครับ ที่ขอบบริเวณขอบเหรียญนะครับ เป็นเหรียญรวงข้าวนะครับ ที่ถูกผลิตในช่วงปีพ.ศ. 2523 นะครับ โดยปกติแล้วนะครับจะเจอกันในส่วนของเนื้อทองแดงนะครับผม ไม่ใช่เนื้อทองแดง โดยปกติแล้วนะครับจะเจอกันในส่วนของเนื้อทองเหลืองนะครับ แต่ถ้าท่านใดที่ ไปเจอในส่วนของเนื้อทองแดงนะครับ ราคาก็ตามที่ผมประกาศไว้ได้เลยนะครับ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย เหรียญนี้นะครับก็จะเป็นเหรียญแบบขอบเรียบนะครับผม ซึ่งไม่ใช่เหรียญที่ชำรุดแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าเป็นขอบตัดของเหรียญ50 สตางค์รวงข้าวในสมัยก่อนนะครับ ในสมัยก่อนยัง เรียกว่า มีทั้งขอบที่เป็นแบบขอบเฟืองแล้วก็ขอบเรียบด้วยนะครับผม สภาพเนี่ย ถือว่าผ่านการใช้งานนะครับ แล้วก็ เก่าแก่มากพอสมควรกันเลยทีเดียวนะครับผมเพราะว่า เหรียญนี้ถูกผลิตในช่วงปีพ.ศ. 2523 นะครับ ถ้าเทียบเป็นปัจจุบันนะครับก็ตกราวๆ43 ปีเข้าไปแล้วนะครับทำให้มีอายุเก่าแก่แล้วก็มีคุณค่าเป็นอย่างมากเลย ใครที่มีนะครับคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผม นะครับ เราก็จะพยายามอัปเดตคลิปสั้นๆนะครับหวังว่าเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านนะครับจะเข้าใจแล้วก็ดูคลิปวิดีโอนี้นั่นเอง อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ทางช่องเราก็ต้องขอตัวจบคลิปไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับกราบสวัสดีครับ